ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาเจอกับบาบารีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ มันจะต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือแบบไปกินหมูกระทะกับเพื่อน แล้วก็จะไปเคาน์ดาวน์ที่ The Street นะคะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงวันไหนนะ แต่วันนี้จะมารีวิวนะคะ cushion แบรนด์ที่มันโปรดปรานมากเลยคือแบรนด์ lameila หลายๆคนน่าจะเคยเห็นปาล์มใช้ cushion ตลับแดงมาก่อนนะคะ ซึ่งเป็นแบบตลับที่มันชอบมากนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะใช้เป็น cushion ตลับดอกไม้ค่ะ ซึ่งปาล์มสอยมาด้วยกันสองสีด้วยกันนะคะ คือเบอร์สองและเบอร์สามนะคะ ก็เบอร์สองเนี่ยจะเป็นตลับสีโอโรสนั่นเองนะคะ สวยงาม ด้านบนก็จะมีเขียนว่า lameila แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ ซึ่งมันสวยอะทุกคน คือมันแบบมันเป็นลายเดียวกันแหละ แต่ว่าทำกล่องคนละสีแค่นั้นแหละนะคะ แล้วก็ด้านในเนาะ เปิดออกมาก็จะเจอกับ cushion นะคะ ซึ่งปาล์มเอาไปติดสติ๊กเกอร์มาเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ซื้อสติ๊กเกอร์บ่อยเพราะจะมาติด cushion นั่นเองนะคะ ข้างหลังไม่มีอะไรเลยคือ แล้วก็เปิดออกมาก็เจอกับกระจกแล้วก็พับที่มันจะเกรอะกรังนิดนึงนะคะ แล้วก็เปิดมาเนี่ยก็จะเจอกับรังผึ้ง cushion นะคะ ซึ่งมันแบบมันโอเคมากเลยนะที่เป็นรังผึ้งอะนะคะ คือตัว lameila มันไม่ใช่เป็นฟอยล์แกะ มันจะเป็นแบบดึง เดี๋ยวมันจะขึ้นรูปให้ดูถ้ามันยังยังอยู่ในเครื่องนะ ส่วนเบอร์สามซึ่งเป็นเบอร์ที่เป็นสีผิวปั๊ม ปั๊มชอบตรงที่มันมีแง่งตรงเนี้ยมันดึงออกได้ง่ายนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยสติกเกอร์เหมือนกัน ซึ่งดิฉันซื้อสติกเกอร์จากโมชิโมชิมาติดนะ ชอบมากเลยนะคะ มันดูน่ารักกรุบ ถึงแม้สีเขียวเนี่ยจะเป็นสีที่ไม่ถูกโฉลกกับวันเสาร์ แต่ว่าเบอร์สามเนี่ยมันถูกโฉลกกับหน้าดิฉันนั่นเองนะคะ ก็ปกติเลย เดี๋ยวมันจะสวัดสีให้ดูบนใบหน้านะคะ สีเบอร์สองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเอามาลองว่าเออมันจะพอดีกับหน้าไหมอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าเออมันขาวกว่าหน้าไปนิดนึง นี่นะคะสำหรับเบอร์สองนะ อ่ะเบอร์สองนะคะ เนื้อมันจะบางเบาอ่ะ ซึ่งความโอเค แล้วก็เอ่อได้การปกปิดกลางๆอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้เป็นเบอร์สามนะคะ ซึ่งใช้บ่อยมากนะคะ แตกต่างกันไหม แตกต่างกันนะคะ อันนี้มันจะแบบโทนขาวกว่านิดนึง อันนี้มันจะโทนแบบขาวเหลือง เห็นปะนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ใน undertone ของความเป็นสีขาวอยู่นะคะ ทุกคนลืมอัดอ่ะ ลืมกดอัดอ่ะ ก็คือแบบอัดไปแล้วว่าทำยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวลบ ลบแล้วลงใหม่ให้ก็แล้วกันนะ <laughs> ลืมกดอัดเฉยเลย เดี๋ยวลบลงใหม่นิดนึงก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดูหน้าจริงๆไปก่อนเนาะ <laughs> แล้วก็พูดไปดีนะครึ่งหน้า ไม่ได้พูดไปเยอะ พูดไปแค่ครึ่งหน้าเท่านั้นไม่เป็นไร คือ Clear Nose เนี่ยหลายๆคนบอกว่า คือถ้าใครได้ดู My Favorite of the Year ของปาล์มเนาะ ปาล์มชอบ Clear Nose แหละ แต่ว่าข้อเสียของ Clear Nose สำหรับตัวปาล์มคือว่ามันจะเป็นคราบขาวๆได้ ฉะนั้นมันต้องแบบเกลี่ยดีๆค่ะ แล้วก็อย่าใช้โบ๊ะบะ อย่าใช้แบบโครมโครมโครมลงไปเลย ค่อยๆใช้ค่ะ เนี่ย มันจะเหมือนแบบมีคราบขาวๆติดอยู่นิดนึง คือเนี่ยมันต้องเกลี่ยดีๆเห็นไหม เห็นไหมมันจะเป็นคราบขาวๆ แต่ว่าจริงๆคือมันแบบบางเบา แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ปาล์มก็จะใช้เป็นเบอร์สามนะคะ เพราะว่าเบอร์สองเนี่ยก็คงจะไม่ ไม่แบบไม่ได้ เพราะว่าหน้ามันจะวอกจะลอยได้อะไรเงี้ย ก็เนี่ยมีกระเนาะ เห็นว่ากระ ก็จะปักลงไป คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นงานผิวนะคะ บางเบาไม่เน้นกัน แต่ว่าปาล์มอะโคตรชอบเลย เพราะว่ามันติดทนแล้วมันเป็นผิวปาล์มมากๆ เห็นปะเนี่ย เหมือนไม่ได้ทาเลยทุกคน แต่จริงๆก็คือทาแล้วไอ้ตรงหน้าผากที่มันจะมีความแบบสีผิวที่ไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันปกปิด คือมันแบบทำให้เขาเรียกว่าอะไรหน้าเรียบเนียนเสมอกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องกระหรือว่าริ้วรอยใต้ตาอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ถือว่าปกปิดไปได้ประมาณนึง แต่ว่าไม่ได้แบบกริบ ซึ่งปาล์มชอบนะคะ แล้วเป็นปาล์มเป็นคนผิวแห้ง แล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยบางเบา ปกปิดกลางๆ ผิวไม่แมตต์จนเกินไป ไม่ฉ่ำจนเกินไป อยู่กลางๆอะไรเงี้ย ซึ่งคนผิวแห้งใช้ได้แน่นอนนะคะ อ่ะ before เนาะ ก็จะเห็นแบบรอยคล้ำใต้ตากระเกรอะ after ก็คือจะแบบผิวดูสม่ำเสมอดูเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ ดูใต้ตาได้เลยว่ามันแบบปกปิดโอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะลงอีกฝั่งให้เท่ากัน แต่ว่าขอซูมออกนิดนึงก็แล้วกันเนาะ หน้ามันจะใหญ่เกินไปนะคะ คือราคาเนี่ยมันดีมากเลย คือหลายๆหลายๆร้านก็จะแบบราคาแตกต่างกันไปเนาะ ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า บาทจนถึง เก้าสิบเก้า บาท ที่บามเคยเจอนะคะ ซึ่งบามเข้าใจราคาที่มันแบบถูกมากๆ เช่น ยี่สิบเก้า บาท ก็คือเขาอาจจะเป็นร้านค้าส่งใน อ่า TikTok ในแอปส้มแอปม่วงอะไรเงี้ย ซึ่งมาจากจีน ซึ่งแบบอย่างนั้นน่ะ มันขายถูกได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่สำหรับร้านคนไทยเรารับมาเราขายอัพราคาเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าถ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่าซื้อเลย สัก เก้าสิบเก้า ไปว่าทนไหวอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะแต่ละคนได้ราคามาไม่เหมือนกันนะเนาะ แต่ว่าส่วนตัวปาล์มคนใช้โอเคมาก ดูดิ หน้าคือแบบผิวคือสวยมากอะ ยังไง ซูมให้ดู ผิวคือสวย และปกปิดคือโอเคมากๆเลย สำหรับผิวปาล์มที่มันไม่ได้มีร่องรอยอารยธรรมบนใบหน้าอะไรมากมาย ถ้าใครเป็นคนแบบหลุมสิวเยอะ รอยสิวเยอะอะไรเงี้ย อาจจะต้องเพิ่มคอนซีลเลอร์อะไรไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวปาล์มไม่เพิ่มแล้วจ้ะ แต่ว่าจะใช้เบอร์สองมาลงหน้าแก้มหน่อยดีไหม ยังไม่เคยเลยอ่ะ เพราะว่าปกติใช้แต่เบอร์สามเลย แล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะ love มากเลยนะคะ คือดิฉันเนี่ยป่วยมาหลายวันแล้ว ยังไม่หายเลย แล้วก็วิตามินซีหมด ก็เลยแบบเพื่อนบอกว่าอัดวิตามินซีเข้าไปมึง วิตามินซีหมด อ่ะใช้เบอร์สองเนาะ ลงที่ ใต้ตา ก็ไม่ได้แตกต่างเนาะ แต่ถ้าลงทั่วหน้าแปลว่ามันคงจะขาววอกไป อุ๊ย ไลน์แมนจะมาแล้วแป๊บนึง ก็ลง ที่หน้าแก้ม ใต้ตาก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างมาก เหมือนแบบ สีมันกระโดดขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่ได้ขาววอกเนาะ อืม ถามว่าโอเคแล้วล่ะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งว่ามันจะเป็นไงตอนนี้คือบ่ายสองครึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะว่า cushion lameila จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ในคลิปนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะคะ ก็ซับหน้าไปหนึ่งรอบนะคะทุกคน ก็หน้าก็จะเป็นประมาณนี้คือดีมากๆ ผิวยังสวยอยู่เหมือนเดิม love สุด
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเกือบตีหนึ่งแล้วนะคะ ที่มันกลับบ้านมา <laughs> คือมันกำลังจะอาบน้ำแล้วมันลืมว่าเออจะต้องอัดคลิปก่อน เอาไงดี ก็เนี่ยให้ดูหน้าเนาะ มันโฟกัสไหมอะหน้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลย ก็จะมีความมันความแบบ เหงื่อออกอะไรเงี้ยปกติแต่ว่ามันไม่มีคราบ ไม่ ขุย ไม่รู้จะพอเห็นกันปะ เนี่ย อืม มันดึกแล้วอะเนาะทุกคน เอาประมาณเนี้ย นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็น cushion ที่มันค่อนข้างปลื้มชื่นชอบมากๆเลยนะคะ สำหรับเจ้าตัว cushion ของ lameila ตัวนี้นะคะ happy love